ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณกับทุกใบหัวใจทุกดวงค่ะ ฝากหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร จากคณะพิเศษค่ะ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ครับผม
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อยอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค มื้อนี้เว้าได้เลยว่า Yes มื้อวานนี้ตอนที่เฮาไลฟ์สด ตามที่มีความดราม่าเกิดขึ้นกับวงใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศว่าโน่นนี่นั่นเกิดดราม่าเนาะค่ะเนาะ ไทเฮาก็กังวล กังวลว่าไทเฮาไปแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะ ได้แต่ไหว้พระไหว้เจ้าว่าให้คุ้มครองอีหล่าน้อย แต่พอตกค่ำเห็น พ่อจ๋าก็ไปถ่ายรูปกับหน้าเวที สาดเต็มพี่น้อง สาดเต็มวง ช่องต่างๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาเจ้าก็ไลฟ์ให้เบิ่งนิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี้บ่มีกลุ่มปิด เพราะว่าทางเจ้าภาพเพิ่นบ่ต้องการให้ไลฟ์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่มีกลุ่มปิด แต่ก็บ่เป็นหยัง ไลฟ์เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอน บ่ได้ไลฟ์ตลอด ไม่ได้ขายกลุ่มปิดก็ไม่เป็นไร ไม่ขัดกับระเบียบ แต่ก็บ่ได้เบิ่งโดนเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์ทีละครึ่งชั่วโมง ทีละ 20 นาทีอิหยัง แค่เห็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ลุงใหญ่ก็ไลฟ์ให้เบิ่ง นุชาแนลก็ไลฟ์ให้เบิ่ง แล้วก็กำนันแพก็ไลฟ์ต่อตอน ตอนตลกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลุงใหญ่ก็ไลฟ์ให้เบิ่งอีกตอนหนึ่ง ตอนที่พ่อจ๋าออกมา แต่ตอนอีหล่าน้อยออกมาไทเฮาบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ น่าจะเป็นตอนนั้นคน แต่ว่าวิกแตกนี่พี่น้อง มื้อคืนนี้ คนเต็มตั้งแต่เว็นๆ สาดเต็มแล้วบ่พอวิกแตก ไทเฮาเลยบอกว่า เย้ เฮ็ดได้แล้ว ไทเฮาบ่ต้องเป็นห่วง บ่ได้เป็นห่วงแล้ว วิกแตก คนศรีสะเกษ คนอยู่วังหิน อำเภอวังหินเนาะค่ะเนาะ คนอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ในงานหอมแดงศรีสะเกษ ของดีศรีสะเกษ ให้การสนับสนุนเสียงวิหค นกพงศกรเป็นอย่างดีเลยพี่น้อง บัตร 120 บาท เก็บบัตรได้ 800,000 ขึ้นพี่น้องค่ะ เป็นมิติใหม่ เป็นมิติใหม่ เป็นทุบสถิติเลย แล้วก็ไม่มีคำว่าดราม่าจากผู้นำ ผู้ใหญ่บ้าน คนที่เพิ่นเคยดราม่า อันนี้ไทเฮารอดเลย แต่กลับเป็นการดี คนบ่หนีพี่น้อง คนหลายหลาย วิกแตก วิกแตกเลย คนตอนที่ช่องนุแชนแนลน้องลุงเพิ่นได้ไลฟ์นะคะ คนวิกแตกแต่เว็นๆ พุ้น คนอยู่ข้างนอกเหลืออีกเป็นร้อยเข้ามาบ่ได้ อยู่นำหอระฆัง อยู่นำโบสถ์ นำอะไร ทำไมเต็มไปเบิดเลย ไม่มีที่จะยืนเลย ได้หยับเอากันค่ะพี่น้องค่ะ ไทเฮาผู้อยู่ข้างนอกพี้ ผู้อยู่ทางบ้านเห็นอย่างนี้ ดีใจแฮงหลาย บ่ได้เป็นความเป็นห่วง กลายเป็นความดีใจ เป็นความปลาบปลื้ม อีกอย่างหนึ่ง เต้ยลา เต้ยลา คนบ่หนี ได้เต้ยลาฮอด 7 โมงเช้าแหมพี่น้อง คนไม่หนี หมอลำก็ไม่หนี หมอลำก็สู้แฮงคัก จัดให้เลยนะคะ 7 โมงตรงเป๊ะ จั่งลง ขนาดลงแล้ว พ่อจ๋าก็ยังต้องนั่งคุยกับเอฟซีแม่ๆ อยู่ ถือว่าพลิกวิกฤตเลย บ่เป็นคือเฮากังวล แต่ดีมากเลย ถือว่าเสียงวิหค หมอลำเสียงวิหคทำได้แล้ว แล้วก็วิกแตกเก็บเงินได้ 800,000 เก็บบัตรประตูบัตรละ 120 บาท เก็บได้ 800,000 ขึ้นพี่น้องค่ะ ดีใจจนยิ้มเงื้อๆ ได้ยินแบบนี้ เอฟซีทุกคนสบายใจเลย คุณย่ามีภาพนิดๆ น้อยๆ ตอนเต้ยลาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ภาพที่คนอยู่หน้าเต็มเวที ให้ภาพเบิ่งนิดๆ น้อยๆ นะคะ เพราะว่าเกิดความภาคภูมิใจ เกิดความเนี่ย เฮ็ดได้แล้ว แล้วทำได้ดี คือทำได้ดี คือไหลแฮง แต่คุณย่าก็มั่นใจตั้งแต่ยามมื้อเว็นพี้ละว่าสิอันนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่มี เฮาบ่มีไลฟ์ตามนโยบายของเพิ่น เพิ่นบ่ให้ไลฟ์เนาะ ตามนโยบายของเจ้าภาพเพิ่น เพิ่นบ่ให้ไลฟ์ อันนี้ก็คือส่วนที่เราเข้าใจ คือบ่ให้ไลฟ์ยาวตั้งแต่ คือบ่ให้ขายบัตรแข่งเพิ่นนั่นแหละ จุดประสงค์ของเพิ่น อันนี้เราไม่ได้ขายบัตร แต่เฮามีผู้นั้นผู้นี้ไลฟ์เป็นเจาะ เป็นเจาะ เป็นเจาะไป ก็เลยไม่ขัดนโยบายของเพิ่น งานเลยออกมาดีอย่างแฮงเลย หอมแดงนี่เต็มหน้าเวที ได้รับหอมแดงเต็มหน้าเวที ขอบคุณชาวศรีสะเกษ ชาวอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้การต้อนรับความฮักความแพงให้เสียงวิหค ให้วงเสียงวิหคได้ประกาศความปังความดัง ปังแล้วพี่น้องคะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยอะไร ไม่ว่าจะเป็นด้วยสาเหตุอะไร องค์ประกอบอีหยัง แต่ออกมาแบบนี้ เอฟซีเฮแตกตึมเลยทั้งบ้าน เลยว่ามีความภาคภูมิใจอย่างแรงเลยที่หมอลำเสียงวิหคสามารถทำได้อย่างนี้ พ่อจ๋าลูกจ๋าสามารถพานำทีมเหินฟ้าไต่ระดับไปปังอย่างสุดยอดเลย แล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจและที่สำคัญจ้างต่อแล้วนะคะ ปีหน้าหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเล่นต่อที่งานหอมแดงศรีสะเกษคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณกับทุกไปหัวใจทุกดวงค่ะ ฝากหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร จากคณะ